สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ก็งวดที่แล้วนะคะ เราพลาดตัวเจาะไปนะคะ เข้าเฉพาะตัวฟันนะคะ อ้อตัวฟันวิ่งรูดนะทุกคนนะ ก็ขออภัยกันด้วยกับสายเจาะนะคะ สายเจาะนะคะ ขออภัยด้วยนะ อ่า นะคะทุกคนนะ ฟันไปที่สี่นะคะ ส่วนสี่เจ็ดเราไม่มีแอดให้เฉพาะสามเจ็ดนะ แอดว่าถ้ามาน่าจะมาที่สามเจ็ดนะคะ น่าจะไม่ใช่สี่เจ็ดเนาะ โอ้ เสียดายนะคะ ทุกคนเสียดายมากเลยนะ แอดก็ขออภัยกันด้วยนะคะ แต่ฟันไปที่เลขสี่นะคะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งแอดฟันไปที่เลขสามเนาะ ใครวิ่งรูดสามก็ได้ฝั่งสปปลาวนะคะ ก็ เสียดายมากเลยทุกคนนะ เสียดายมากนะคะ ตัว ตัวที่มันมานะคะ ดัน ดันตัดออกไปนะคะ ทุกคนนะ สามคู่ฟันนะคะ ให้สามห้านะคะ สามห้า สี่สาม และสี่ห้านะคะ ทุกคนฟันไปที่เลขสี่วิ่งรูดนะ เสียดายจริงๆนะคะ มาที่สี่เจ็ดซะงั้นเลยนะคะ ก็ขออภัยกันด้วยเนาะทุกคนเนาะ แอดคาดคะเนผิดนะคะ แอดก็บอกว่าเจ็ดน่าจะไม่มีนะคะ งวดที่แล้วเนาะ มาบนล่างเลย โอ้ยนะคะ ทุกคน ร้องโอ้ยเลยนะ แต่แอดถูกรางวัลนะทุกคน แอดถูกรางวัลนะ ได้สี่เจ็ดนะคะ ทุกคนทำงานไปแล้วก็นึกอยากจะซื้อสี่เจ็ดนะทุกคน แอดก็เลยซื้อสี่เจ็ดติดไว้นะคะ ทุกคน แอดก็เลยได้ ได้ไม่เยอะนะคะ แค่เอาไว้ลุ้นเฉยๆนะคะ ว่าจะเข้าไหมนะคะ ทุกคน ว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ ก็เลยได้สี่เจ็ดไปนะคะ ได้ไม่กี่บาทหรอกทุกคน อย่า อย่าบอกเลยว่าได้นะคะ ทุกคนนะ แอดไปจัดที่สามห้า สามสี่ แล้วก็สี่ห้านะคะ ทุกคน อ่า ชอบมากนะคะ ก็เลยไม่มานะ เอาวันนี้ห้ามพลาดนะคะ ขอให้มาแล้วกันนะ ตัวเด่นของเราเด่นสามนะคะ เด่นห้า และเด่นที่เจ็ดนะ สามห้าเจ็ดนะ ทุกคนนะ ส่วนตัววิ่งรูดนะคะ ตัววิ่งรูดนะ นะคะ อืม ตัววิ่งรูดแอดไปที่ อ่า เลขไหนดีทุกคนนะ เลข ห้านะคะ จะมาไหม ฟันที่ห้า รองที่เจ็ดนะคะ ฟันที่ห้ารองที่เจ็ด อ่ะ ตัวน้อยๆนะคะ ตัวน้อยๆนะ <laughs> กลัวมันมาอีกเจ็ด อ่ะ ต้องมาสิเจ็ด อ่ะ เดี๋ยวแอดเจาะให้นะคะ เจาะให้ก็จะเป็นที่ อ่า ห้าเจ็ด นี่แหละคู่แรกเลยเน้นให้ด้วย ห้าเจ็ด นะคะ ทุกคน ห้าเจ็ด นะ ห้าสี่ ห้าสาม นะ แล้วก็ในหลักเจ็ดก็จะเป็นที่ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม นะคะ และก็อีกตัวหนึ่ง อ่า ตัวไหนอ่ะ ทำไมมันขาดไปตัวหนึ่งนะคะ อ่า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า อ่า ขาดไปสามสี่ตัวหนึ่งนะคะ สามสี่สี่สาม นะ อ่า แอดจับให้ด้วย สามสี่สี่สาม นะคะ ตามเมื่อวานนี้นะคะ ตามเมื่อวานมันจะมาไหม สูตรมาในวันนี้นะคะ ขอให้มาขอให้โดนนะ ตัวเน้นก็จะเป็นที่ ห้าสี่ นะคะ ห้าสาม เจ็ดสี่จะมาอีกไหมนะคะเจ็ดสี่จะมาอีกไหม นะคะ ก็เน้นๆนะคะก็จะเป็นที่หลักห้าและหลักเจ็ดนี่แหละตัวประกบในหลักห้าและหลักเจ็ดนะคะทุกคนนะ นะก็จะเป็น แอดขอไปที่เจ็ดสามนะน่าจะไม่มาอีกมั้งเจ็ดสี่หรือจะล็อกเจ็ดสี่อีกนะคะ <laughs> หรือจะล็อกที่เจ็ดสี่อีกนะคะทุกคน <laughs> อ่ะเน้นคู่นี้นะคะอืม นะคะก็นี่แหละนะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็ห้าสาม นี่แหละอ่ะ แล้วก็ เจ็ดสาม นะแต่ที่เน้นๆเลยแอดขอเอาสองคู่นี้นะคะสองคู่นี้ อ่ะวงกลมให้ก่อนนะ ที่น่า น่าจะมาไหม <laughs> น่าจะมาไหมหวังว่าจะไม่ผิดนะคะทุกคนหวังว่าจะไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวเปิดอีกสูตรดูก่อนสิว่ายังไงนะ นี่แหละห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่แหละแล้วก็ห้าสามสามห้าอ่ะเน้นให้สองคู่นี้นะคะห้าสามสามห้านะคะทุกคนนะนี่ สองคู่ นะคะสองคู่ขอให้เข้าขอให้โดนนะ ขอให้เข้าขอให้โดนนะคะทุกคนแต่ถ้าใครชอบในตัวอื่นนะคะนอกเหนือจากตัวอื่นก็ลองหยิบยกกันดูแล้วกันนะงวดนี้แอดก็จะ เสี่ยงเหมือนกันนะเสี่ยงเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ที่เน้นๆเลยคือห้าเจ็ดนี่แอดอาจจะติดแค่ตัวเดียวถ้าดวงมีก็คือมีนะคะแอดจะไปที่ห้าเจ็ดแค่คู่เดียวเท่านั้นในงวดถัดไปนะคะได้ก็คือได้หลุดก็คือหลุดนะคะทุกคนเอาพอได้ลุ้นนะคะที่ห้าเจ็ดคู่นี้แหละ คู่นี้แหละนะ อ่ะขอให้มาแล้วกันนะคะขอให้มาแอดจะซื้อตัวนี้แหละ นะคะ อ่ะตัวรองก็จะเป็นห้าสาม <laughs> นี่แหละก็ขยับมาห้าสามนี่แหละทุกคนนะแอดจะไปแน่นอนแหละนะสามตัวสองคู่นี้นะคะสองคู่นี้แหละ นะขอให้เข้าขอให้โดนขอให้ปังๆนะคะทุกคนนะ ขอให้ปังๆนะคะในงวดจะถัดมานี้นะคะวันในวันศุกร์นี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะขอให้เราปังๆไปด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าแล้วกันนะคะเดี๋ยว อ่ะคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะทุกคนลาไปแล้วลาไปเสี่ยงโชคกันก่อน <laughs> ไปซื้อติดไว้ดีกว่าไหม <laughs> นะคะอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า